สวัส
ดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มน้องอะไร
คาบิบาร่าค่ะ แต่ก่อนจะไปเปิดกล่องสุ่มเราจะต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยมันมาจากไหน เราซื้อเจ้านี่มาจาก
โรบินสันยี่สิบเก้าบาท
โรบินสัน อยู่ที่ชัยภูมินะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าชัยภูมิเขาจัดตั้งโชว์นะคะ เดี๋ยวจูเนียร์กับจินจะให้ทุกคนดูรูปตั้งโชว์นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราได้เจ้านี่มาจากไหนนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ อันนี้คือที่ที่เรามาซื้อนะคะ อื้อหือสวยมากเลย เป็นโรบินสันห้างชัยภูมิค่ะ
คืออันนี้นะคะเราอยู่ที่โซนคาปิบาร่านะคะ มีหนึ่งตัวพอนะคะ แล้วเรามาดูที่ตรงนี้เลยเป็นนกนกอะไรนะจำชื่อไม่ได้อันนี้ปลาค่ะ
ปลาคาร์ฟอันนี้อีกัวน่าเออ
เออ อีกัวน่าอีกัวน่า
อุ๊ยอันนี้ไก่ขนไก่มีขน
ดูดู ใช่ เคยสน
ไม่รู้มันคืออะไร
ไปต่อ
อุ๊ยเอางั้นมันเป็นหมู
แล้วก็จะมีหมูด้วยนะคะ นี่นี่นี่
หมูแคะค่ะ
ใช่หมูแคะ
อุ๊ย มีแฮมสเตอร์ด้วย
ใช่ แฮมสเตอร์เต็มเลย
อืมเหม็นนะ <laughs> ตรงนี้เป็นตรงแพะนะคะ
ใช่แพะแกะหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันแบ้ไปหมดเลยค่ะ
อันนี้เป็นบริจาคค่ะ เมื่อพวกเราดูรูปเสร็จแล้ว เราจะเพิ่มความสุขในการเปิดเพลง Rockstar ค่ะ แล้วเราจะมาเปิดกล่องสุ่มไปพร้อมๆกันเลย อย่าเพิ่งเปิดค่ะ ดูตรงนี้
มันจะมีให้ดูด้วยนะ
อยากได้ตัวไหน ค่ะ กล่องมันก็จะสวยงามนะคะ เขาเขามีบอกด้วยว่าของเล่นคุณภาพ
อืม
มันคือพวงกุญแจนะ ตามที่เขาตั้งโชว์ไว้
ค่ะ
เรามาเปิดกันเลย เธอเปิดก่อน
วีน่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน
เรามาดูกัน อ่ะ ใส่มือไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม
ดีค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลย เธอได้ตัวอะไร
อุ้ยมันกอดส้มค่ะทุกคน
อุ้ยมันไม่มีตามนี้ด้วยอ่ะ อู้ อาจจะเป็นแรก็ได้นะอันเนี้ย เราไม่รู้เนาะ
เปิดดู
ของฉันนะ ไม่รู้มันคือตัวอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
อุ้ย อันนี้ของฉัน โอ้โหยมันเป็นรูปน้องปลาสี
อุ้ย
โอ้โห สวยเลย โอ้โหแบบว่าเขาทำเนียนมากเลยนะคะ มันเป็นเหมือนยางๆอ่ะ
โอ้โห
น้องนุ่มมากเลยอ่ะ
นิ่มๆอ่ะ
มันเป็นพวงกุญแจ มันเป็นยางอะฉันว่า
น่ารักมากเลยทุกคนกล่องสุ่ม
อุ้ยอันนี้อยากได้อะเอาของเธอ สวยเนาะ
นี่ ดูหน่อย
น้องน่ารักมากเลย
อุ้ยน่ารัก
โอ้โห ทำไมมันแปลกๆกว่ากล่องอะ <laughs> กล่องมันเป็นน้องนั่งกินป๊อปคอร์นเออละเหย อันนี้เป็น
อุ้ยอยากอยากได้น้องอยู่หน้าตรงนี้มันน่ารักมากเลย
จริงอะ ไม่งั้นก็ได้น้องโอเคก็ได้ ทำไมมันไม่มีตามนี้ ไม่เป็นไร
อยากได้ตัวนี้ไหมคะ
แต่มันสวยมากเลยนะ
อื
texture เขาแบบว่าเออเนียนมากเลย
ม ตัวนี้อยู่ในกล่องนะคะ
เออ สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวย้อนเพลงก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไร เราเอาเปิดแค่นี้กันละค่ะ โอเค เออ แล้ว หืม สวยมาก
คือชอบมาก
เออ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวที่ชัยภูมินะคะ ไป
ถ้าถ้าถ้าเห็นโซนสัตว์นะคะก็จะมีพวงกุญแจ
มัน โซนคาปิบาร่าสุดเหม็นที่มันจะกินขี้ตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเห็นอันนี้พี่เขาจะวางขายนะคะ ตอนกลางคืนก็ยังไม่หมดค่ะ สองสามทุ่มแล้วก็เหมือนยังเปิดอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเขาจะพาน้องไปนอนแล้วเนาะ สวยมากเลย
อืม
วันนี้ เอาไปห้อยได้นะเนี่ย
แล้วเราก็จะมีตัวหนึ่งนะคะ ดูหน่อยค่ะ
มันน่าจะเหมือนนะ
วันนี้เราใส่ชุดลาบูบูมาค่ะทุกคน
ใช
แล้วเราก็มีตุ๊กตาลาบูบูของปลอม
่
ชื่อว่าใบเตย
แล้วก็มี สกุชชี่ลาบูบูคุโรมิด้วยค่ะ
อุ้ยนิ่มมาก
ไม่ค่อยชอบนะคุโรมิอะ แต่ว่าน้องเนี้ยมันน่ารักมากเลย
อืม
ชุดลาบูบูธีมลาบูบูมาแกะคาปิบาร่ามันเกี่ยวไหม
แล้วเราก็มีสองตัวนี้
ยายเย็บให้ น่ารักไหมคะ
เอิม
ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่ายายเหมือนเหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ
นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ